สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้เป็นวันสมโภชพระตรีเอกภาพนะครับก็จะพิจารณาและก็นำเอาสิ่งสำคัญก็คือพระตรีเอกภาพหรือว่าพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวสามบุคคลนั้นนะครับจาก บท จดหมายถึงชาวเซราปีของนักบุญอาทานัสพระสังฆราชนะครับในหัวข้อบอกแสงสว่างความสุขใสและพระสถานอยู่ในพระเตกภาพและมาจากพระตรีเอกภาพ ก็ท่านได้บรรยายไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า พระตรีเอกภาพซึ่งเป็นที่รู้จักในองค์พระบิดาพระบุตรและพระจิตเป็นองค์ศักดิ์สิทธิ์ครบครัน ปราศจากการเจือปนสิ่งภายนอกทั้งไม่จำกัดอยู่ในผู้สร้างและสิ่งสร้าง หากแต่ประกอบด้วยอานุภาพสมบูรณ์ที่จะสร้างสรรค์และให้พลัง พระธรรมชาติของพระองค์ก็มั่นคงอยู่ในอยู่ได้เอง ไม่แบ่งแยกพลังและกิจการของพระองค์เพราะรวมเป็นหนึ่ง เหตุว่าพระบิดา ทรงสร้างสรรค์ทุกสิ่งโดยพระจนาถในพระจิตเจ้าความเป็นหนึ่งเดียวของพระเอกภาพศักดิ์สิทธิ์คงอยู่ด้วยประการฉะนี้ ดังนั้นพระศาสนจักรจึงประกาศพระเป็นเจ้า หนึ่งเดียวผู้ทรงเป็นอยู่เหนือสรรพสิ่งทรงสรรพทรงสรรพสิ่งและในสรรพสิ่ง แน่ละพระองค์ทรงดำรงอยู่เหนือสรรพสิ่ง ในฐานะทรงเป็นพระบิดา องค์ปฐมเหตุหรือต้นกำเนิด ทรงสรรพสิ่งหมายความว่า ทางวจนาถและที่สุดในทุกสิ่งคือในองค์พระจิตเจ้า เมื่อนักบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงชาวโครินธ์ท่านบรรยายทุกสิ่งถึงพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวคือพระบิดาผู้ทรงเป็นแหล่งที่มาของสรรพสิ่ง เมื่อท่านกล่าวว่าแม้มีพระคุณหลายอย่างต่างชนิดแต่มีพระจิตเจ้าองค์เดียวกันมีบริการหลายอย่างแต่มีพระเจ้าองค์เดียวและมีงานหลายอย่างแต่มีพระเจ้าองค์เดียวทรงบันดาลใน ในทุกสิ่งในทุกคน แม้พระคุณซึ่งพระจิตเจ้าทรงแจกจ่ายให้แต่ละคนก็เป็นของประทานของพระบิดาผ่านทางพระวจนะเหตุว่าทุกสิ่งที่เป็นของพระบิดาก็เป็นของพระบุตรด้วยเป็นอันว่าทุกสิ่งที่พระบุตรประทานให้พระจิตนั้น จึงเป็นของประทานแท้จากพระบิดา ในทำนองเดียวกันเมื่อพระจิตเจ้าประทับอยู่ในเรา พระวจนะก็ประทับอยู่กับเราด้วยเมื่อเรารับพระจิต พระบิดาก็อยู่ในพระวจนะด้วยและนี่แหละ เป็นความหมายของข้อความต่อไปนี้ เราจะมาหาเขาและจะพำนักในเขา เหตุว่ามีแสงสว่างอยู่ที่ไหนความสุขใสก็อยู่ที่นั่นและความสุขใสอยู่ที่ไหนพลังรุ่งโรจน์ ของแสงก็ฉายออกจากที่นั้น ในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองนักบุญเปาโลได้กล่าวเช่นเดียวกัน ขอให้พระหรรษทานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระเป็นเจ้าและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตเจ้าเจริญอยู่ในท่านทั้งหลายเหตุว่า พระหรรษทานและพระคุณซึ่งพระเตกภาพประทานให้นั้น ประทานให้โดยพระบิดา ทางพระบุตรและในพระจิตโดยที่พระหรรษทานได้มาจากพระบิดาทางพระบุตรเช่นเดียวกันผลที่ตามมาจากพระคุณนี้ก็มาจากพระจิตเจ้าถ้าเราได้รับพระจิตแล้วเราก็มีความรักของพระบิดา พระหรรษทานของพระบุตรและความสนิทสัมพันธ์กับพระจิตครับพี่น้อง วันนี้เราฉลอง พระเตกภาพพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวมีสามพระบุคคลเราก็เป็นข้อความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เมื่อข้อความเชื่อก็คือหมายความว่า เป็นสิ่งที่เราเชื่อเราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเป็นอย่างไรในวันนี้นักบุญอาธานาสก็ได้อธิบายให้เราฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ พระบิดาพระบุตรพระจิตก็ทรงอยู่ที่นั่น พระเยซูเจ้าพระบุตรเสด็จมาในโลกนี้ทรงไถ่บาปทรงมารับทรมานพระบิดาพระจิตก็อยู่ที่นั่น เมื่อพระจิตเสด็จมาประทานพระพรให้กับบรรดาคสาวก พระบิดาพระบุตร ก็ทรงเป็นผู้ประทานพระพรด้วยนี่คือความเชื่อของเรานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตรงนี้ถ้าเราจะ พิจารณาก็จะเข้าใจง่ายขึ้นก็คือเราจะคล้ายๆกับพิจารณาพระเป็นเจ้าในฐานะ พระบุคคลต่างๆในฐานะที่พระองค์มี จุดสำคัญโดยที่พระองค์ทรงเด่นในในในสิ่งต่างๆก็คือเมื่อเรากล่าวถึงพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้างเราก็จะพูดถึงพระบิดาผู้ให้กำเนิด เมื่อเราพูดถึงพระบุตรพระผู้ไถ่ก็คือพระเยซู เมื่อเราพูดถึงพระพระจิตเจ้าองค์บรรเทาองค์เรียกประทานพระพรประทับอยู่กับเราในโลกนี้ แต่ต่อไปนำชีวิตของเราด้วยพระคุณเจ็ดประการก็คือพระจิตเจ้านั่นคือความ อธิบายก็เป็นอย่างนี้ก็ดูเหมือนจะเน้นในพระภารกิจของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตาม ก็มีนักปราชญ์หรือนักเทวศาสตร์ หลายๆคนก็เปรียบเทียบความเป็นหนึ่งเดียวนั้นก็เปรียบเทียบนี้พ่อก็เข้าใจแล้วก็ชอบด้วยเหมือนกันก็คือก็จะเปรียบเทียบว่า พระตรีเอกภาพนั้นคือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งซึ่งมี สามด้านเท่ากันมีสามมุมเท่ากัน และเมื่อวันไหนก็ตามที่ สามเหลี่ยมอันนั้นมีขาดไปสักด้านหนึ่งหรือขาดไปสักมุมก็จะไม่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนั้นอีกต่อไปก็เหมือนกันนะครับพระบิดาพระบุตรและพระจิตก็เป็นพระเจ้าเท่าเสมอ อันนี้ก็สิ่งที่นักบุญอาทานาสอธิบายนะครับเป็นความเชื่อที่เราจะต้องเชื่อและก็มั่นใจในความ รักในพระเมตตาของพระองค์วันนี้ขอให้เราชื่นชมยินดีที่เรามีพระเป็นเจ้ามีพระผู้ที่ดูแลคุ้มครองเราในมิติในแง่มุมต่างๆนะครับขอให้เราได้รับพระพรนั้นเสมอและตลอดไป ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรมานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและสถิตอยู่ตลอดไปเทอญ